วันนี้ครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ ในเกมนะครับ ครึ่งแรกนะครับก็เราวางแผนมาที่จะเล่นเกมรับโต้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย โอกาสนะครับที่จะ เข้าทำในครึ่งแรกเนี่ยอาจจะสองครั้งอย่างจะแจ้งนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยไม่สามารถเป็นประตูได้แต่ขณะเดียวกันก็ เรามาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากลูกคอร์เนอร์นะครับก็ทำให้เกมเราเนี่ยรู้สึก เราสามารถที่จะ ครึ่งหลังนะครับอยากให้เด็กสมาธิในเรื่องของเกมรับแล้วก็โต้มากขึ้นแต่โอกาส ก็มาเป็นของเราค่อนข้างเยอะแต่ว่าต้องชื่นชมน้องๆว่าจังหวะในเรื่องของเกมรับในพื้นที่สุดท้ายทำได้ดีนะครับไม่เปิดช่องให้คู่ต่อสู้ เข้าทำแล้วก็จังหวะการเปิดครอสจากด้านข้างนะครับก็ป้องกันได้ดีนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมทุกคนที่ทำงานนะครับก็ผลวันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ ครับแมตช์หน้านะครับเราจะออกไปเยือนทางราศีสไลนะครับก็ เป็นเกมหนึ่งที่ยากนะครับสำหรับเราแต่ว่าเราเชื่อมั่นว่าทุกคนพร้อมที่จะทำงานแล้วก็อยากจะให้เกมลีกเนี่ยนะครับทำผลงานได้ได้ดีอย่างอย่างแบบเกมที่ที่ผ่านๆมานะครับแต่หลายๆเกมน้องๆเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะครับในการเล่นที่ดีนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยจังหวะพื้นที่ในการจบประตูเนี่ยนะครับยังไม่เฉียบคมนะครับเราก็หวังว่าในเกมนี้เราจะเก็บชัยชนะได้นอกบ้านในในเกมแรกนะครับที่เราจะเล่น